คุณที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากขอบคุณ
อะไรลูก พูดมาเลย
ขอบคุณ คนบนฟ้าก็คือพ่อครูค่ะ
ทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่าคือใครนะครับ
เขารู้ครับผมเป็นพ่อครูของน้องนุ่นนะครับ ในวันนี้นะครับก็ ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จแล้วขอให้คุณครูที่อยู่บนฟ้านะครับได้รับรู้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดขึ้นจากการสั่งสอนของท่านครับ ครับ
เราจะพูดเสมอว่า ถ้าหากว่า ไม่มีเวทีแสงแรก ก็ไม่มีใครรู้จักนุ่นเนตรหรือดำดงในวันนี้แน่นอน จะผ่านไปกี่ปี หนูก็ยังคงขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณพ่อครูมนรัก ขอบคุณแสงแรก ก็คือเวทีสอนรามน้ำเพชรค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีลูก
และณตอนนี้ หนูรับรู้ได้แล้วว่า พลังรักมันยิ่งใหญ่แล้วก็มหาศาลมากสำหรับหนู จะผ่านไปนานแค่ไหนหนูจะไม่มีวันลืมเขา หนูอยู่ตรงนี้ณปัจจุบันหนูขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีจากบ้านบารมีทุกๆคน ขอบคุณ พ่อ นึก แม่ไหม แนท แล้วก็นุ
ใครอ่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ ก้าวผ่านอะไรมาด้วยกัน
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวนั่งอยู่กันก่อนจนจบในท้องเรื่องแล้วเดี๋ยวไป happy birthday กันข้างล่างต่อตกลงไหมคะ หนูอยากจะ ทำอะไรสักอย่างแต่ติดพวงมาลัย เดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวเอาพวงมาลัยออกก่อนนะคะ
ขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวเราทำการแสดงกันต่อนะครับขออนุญาตเก็บพวงมาลัยนะครับจะได้สะดวกต่อการทำการแสดงลิเกนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณนะ
ระวังสร้อยนะครับระวังสร้อยขาดนะครับ พอดีเจ้าของเขากลัวขาดครับระวังนะครับ
ค่ำคืนแห่งความรักและความซาบซึ้ง วันเกิด นุ่นเนตรชนก ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยไออุ่นของความรักและความผูกพัน เสียงหัวเราะน้ำตาและความซาบซึ้งใจถูกร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่งดงาม
คืนนี้และถ้าเลิกแล้วอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ คลื่นพลังอันยิ่งใหญ่กำลังใจให้กับน้องนุ่นนะครับ
ก่อนการแสดงจะเริ่มบรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้มของแม่แม่แฟนคลับและผู้มีพระคุณที่มารวมตัวกันเพื่อฉลองวันเกิดให้กับ นุ่นเนตรชนก
วันนี้เป็นวันพิเศษและวันที่ดีที่สุดนะครับของ
นางเอกลิเกผู้ครองหัวใจของทุกคน แล้วช่วงเวลาที่งดงามที่สุดก็มาถึง
น้องนุ่นและแฟนคลับ FC ทุกคนครับ
นุ่นยกมือไหว้ทุกคนด้วยดวงใจที่เปี่ยมสุข
ความรัก ที่เรามีให้กันและกันนะครับ
ก่อนกล่าวคำพูดที่ทำให้ทั้งเวทีตกอยู่ในความเงียบ
จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
มีที่ไปไม่ลืมที่มาพ่อครูแม่ครูอยู่ในใจเสมอ เพียงเท่านั้น น้ำตาของใครหลายคนก็ร่วงเงียบเงียบด้วยความรู้สึกที่เต็มตื้น
ค่ำคืนนี้รับรองว่า สนุกสนานอย่างแน่นอนครับ
เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วพร้อมสายตาที่มองเธอด้วยความรัก
ชมกันให้จบในท้องเรื่องครับไม่จบเราก็ไม่เลิกนะครับฉากนี้เพิ่งจะเป็นฉากที่3 เองนะครับ
นุ่นเอ่ยขอบคุณ พ่อครูมนรัก ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขอบคุณ แสงแรกที่ทำให้แอดได้รู้จักกับ นุ่นเนตรหรือดำดง เวทีศรรามน้ำเพชรเวทีที่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางลิเกของเธอ และในช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด นุ่นค่อยๆคุกเข่าลงก้มกราบแม่แม่แฟนคลับทุกคนบนเวทีด้วยหัวใจที่อ่อนน้อม เธอกล่าวขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ
ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับที่
หนูไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาหาหนูเยอะขนาดนี้
หล่อหลอมความรัก รวบรวมกำลังใจ
หนูรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่แม่แม่ให้มามีค่ากับหนูมากๆ
ที่มอบให้กับน้องนุ่นของเรา นะครับนางฟ้าของบ้านบารมี
หนูซาบซึ้งใจที่สุดขอบคุณแม่แม่ทุกคนทุกด้อมที่รักและเอ็นดูหนูขอบคุณจากหัวใจค่ะ
นะครับ จากหัวใจของพวกเราขอขอบคุณแทนน้องนุ่นจริงๆนะครับ
ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายความรักและความผูกพันในค่ำคืนนี้ได้ดีไปกว่าภาพของนางเอกลิเกที่ก้มลงกราบทุกคนบนเวที ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญู เธอคือ
อดใจรอสักครู่เดียวนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
เต้าความสุข ของทุกคนจริงๆรักเธอนะ
สายทานศรัทธาของท่านคือ
นุ่นเนตรชนก ค่ำคืนแห่งความรักและความซาบซึ้ง
ความรักที่เราได้รับมานี้นะครับขอบคุณจากหัวใจ
วันเกิด นุ่นเนตรชนก
นะครับขอบคุณ นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะครับจากบ้านเพชรวิเชียร
ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยไออุ่นของความรักและความผูกพัน
บ้านบารมีและด้อมทุกๆด้อม
เสียงหัวเราะน้ำตาและความซาบซึ้งใจถูกร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่งดงาม
นะครับแฟนคลับทุกๆท่าน ของศิลปินเราครับ
ก่อนการแสดงจะเริ่มบรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้มของแม่แม่แฟนคลับและผู้มีพระคุณที่มารวมตัวกันเพื่อฉลองวันเกิดให้กับนุ่นเนตรชนก
ส่งเสียงให้กับเธออีกสักครั้งครับนี่ โอ้โห ซาบซึ้งใจจริงๆครับพี่น้อง
นางเอกลิเกผู้ครองหัวใจของทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วช่วงเวลาที่งดงามที่สุดก็มาถึง นุ่นยกมือไหว้ทุกคนด้วยดวงใจที่เปี่ยมสุข ก่อนกล่าวคำพูดที่ทำให้ทั้งเวทีตกอยู่ในความเงียบ
ได้
มีที่ไปไม่ลืมที่มาพ่อครูแม่ครูอยู่ในใจเสมอ
เดี๋ยวชมต่อในท้องเรื่องเลยแล้วกันนะคะ
เพียงเท่านั้น น้ำตาของใครหลายคนก็ร่วงเงียบเงียบด้วยความรู้สึกที่เต็มตื้น เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วพร้อมสายตาที่มองเธอด้วยความรัก
ค่ำคืนนี้ครับน้องนุ่นรับบบาทเป็นเร วดีครับ
นุ่นเอ่ยขอบคุณ พ่อครูมนรัก ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขอบคุณ แสงแรกที่ทำให้แอดได้รู้จักกับ นุ่นเนตรหรือดำดง เวทีศรรามน้ำเพชรเวทีที่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางลิเกของเธอ
พูดอะไรไม่ถูกเลยใช่ไหม พูดไม่ออกเลย
นี่คืออุทยานหลวงขององค์หญิงเรวดีครับยังมี
และในช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด
สายตาอยู่หนึ่งคู่ที่คอยเฝ้ามองเธอ
นุ่นค่อยๆคุกเข่าลงก้มกราบแม่แม่แฟนคลับทุกคนบนเวทีด้วยหัวใจที่อ่อนน้อม
นั่นก็คือนานอินตา
เธอกล่าวขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ
ยังสวยอยู่ไหม
หนูไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาหาหนูเยอะขนาดนี้ หนูรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่แม่แม่ให้มามีค่ากับหนูมากมากหนูซาบซึ้งใจที่สุดขอบคุณแม่แม่ทุกคนทุกด้อมที่รักและเอ็นดูหนูขอบคุณจากหัวใจค่ะ
มารอเจ้าพี่ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไปทะเลถลายอยู่ที่ไหน
ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายความรักและความผูกพันในค่ำคืนนี้ได้ดีไปกว่าภาพของนางเอกลิเกที่
ถ้าอย่างนั้น ช่วยเก็บดอกไม้ให้หญิงด้วยนะ
พบกับพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่
ก้มลงกราบทุกคนบนเวที ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความกตัญญู
รุ่งฟ้าบารมี ปรบมือให้กับเขาหน่อยครับ
เธอคือ เต้าความสุขของทุกคนจริงีๆรักเธอนะ
บุ ญ ฉันม แต่คง ไม่ถึง
นุ่นเนตรชนกค่ำ